เดี๋ยวผมจะกินปลาทั้งตัวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องติงลี่พาลุยพากินครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มาดูผมกิน ปลาทูสามรสกับปลาทูทอดนะครับ วันนี้ก็เป็นฝีมือแม่ผมทำเองครับ อันนี้เป็นปลาทูทอดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นปลาทู สามรสครับ อ่า นี่ครับแม่ผมทำให้ครับวันนี้ เดี๋ยวเราลองไปกินกันนะรสชาติจะเป็นยังไงครับตามมาเลยครับ รสชาติก็จะออกเผ็ด เผ็ดนำหวานตามนะครับ มาดูตามรส นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ทอดราดพริก สามรส อืม ลืมไปอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาทูทอดนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มปลาทูทอด อืม หัวปลาหัวปลากินได้ครับ เดี๋ยวเรากินเลย กรอบ มะเขือพวงครับ อุ้ยโดด แล้วเรามากินปลาทูทอดครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำพริกน้ำปลาครับ ราดไปเลยครับ น้ำพริกที่ทำก็จะเป็นมีน้ำมะนาว น้ำปลาพริกหอมแดงครับ ใส่ครับ อืม อืม วันนี้ไม่มีไม่มีของแซ่บครับ ของแซ่บต้องหยุด ของแซ่บๆเผ็ดๆต้องหยุดก่อนนะครับ กินไปท้องไม่ค่อยดีครับ ปวดท้องทั้งวัน วันนี้เลยต้องงดของเผ็ด เดี๋ยวเรามากินปลาทั้งตัวเลยนะครับ <laughs> กินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาจัดไปอีกหนึ่งตัวครับ ปลาทูสามรส ปลาทูมันก็เนื้อมันอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยครบรสเลยครับ เปรี้ยวหวาน เฮ้ย เผ็ดหวานเค็มนิดๆแล้วก็มันครับ มันมีเปรี้ยวนะครับ รสชาติเข้ามาก อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่อง Channel ติงลี่พาลุยพากิน และก็ทางเพจ Facebook ติงลี่พาลุยพากินด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะกินปลาทั้งตัวครับ อ่า ถ้ากล้างไม่แข็งผมกินไปแล้วนะครับเนี่ย กล้างแข็ง วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเท่านี้กันนะครับ คราวหน้าผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆ กินให้เพื่อนๆดูกัน กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่อง Channel ติงลี่พาลุยพากินและทางเฟซ Facebook ติงลี่พาลุยพากินด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปลาว่ายผ่าน